สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม เชฟทิป Channel แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook เพจเชฟทิปคนเดิม 99 สำหรับ EP นี้นะครับเชฟจะพาเพื่อนๆมาที่คำชะโนดวังนาคิน ไหว้พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับเชฟก็มาถึงคำชะโนดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นหมายเลขที่เข้านะครับ 0214 0215 นะครับเอาก็ต้องจับตาดูนะครับ หมายเลขที่เชฟ เป็นหมายเลขที่ number ที่เชฟ ได้รับนะครับ ส่วนใหญ่มักจะแตก 3 ตัวนะครับ ก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับ สำหรับหมายเลขคิวนะครับ หมายเลขบัตรคิวนะครับ ที่ใช้เข้าใน คำชะโนดนะครับ มาทีไรก็มักจะแตก 3 ตัวทุกทีนะครับ เอาละครับก็มาถึงหน้าบริเวณนะครับ ทางเข้า เก็บภาพบรรยากาศสักเล็กน้อยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศเผื่อเพื่อนๆ FC ทางบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน แล้วก็ไป ตั้งจิตขอพรกับพ่อปู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเลขบัตรคิว นะครับ เลขบัตรคิวนะครับ เชฟมา 2 ครั้งก็แตก 3 ตัว 2 ครั้งนะครับ มาลุ้นกันดูนะครับว่ารอบนี้นะครับ มาลุ้นกันดูว่ารอบนี้จะแตกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แล้วก็เหตุผลที่เชฟเดินทางมานะครับ ครั้งนี้ก็คือ นำองค์พ่อปู่แม่ย่านะครับ มาเสริมบารมี แล้วก็เชฟก็จะนำกลับไป ประดิษฐาน ไว้ที่เจ้าที่แรงนะครับ เจ้าที่แรงพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ ที่หลายๆท่านก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับ ซึ่งวันนี้เชฟก็เพิ่งจะจุดเลขธูปไปนะครับ ก็หลายๆท่านก็ติดตามอยู่นะครับ สำหรับเจ้าที่แรงนี้ก็ให้ถูกมา 8 งวดแล้วนะครับ 8 งวดแล้วนะครับ ปีที่ผ่านมานี่ 8 งวดติดเลยนะครับ 8 งวดติดเลย นะครับ มาดูกันว่า งวดนี้นะครับ ที่เชฟเพิ่งจะจุดไปวันพระที่ผ่านมานะครับ จะให้โชคหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเชฟก็จะนำองค์พ่อปู่กับแม่ย่านะครับ ไปเสริมบารมี นะครับ ไปเสริมบารมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ งวดนี้จะได้ปังๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้เชฟก็จะปล่อยให้ ภาพบรรยายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในอาจจะไม่สะดวกพูดคุยนะครับ เดี๋ยวเชฟก็จะให้ ภาพบรรยายไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวตอนท้าย จะพาไปดูเลขขันน้ำมนต์แล้วก็เลขธูปนะครับ วันนี้เชฟจะจุดเสี่ยงทายเองด้วยนะครับ เชฟจะจุดเสี่ยงทายเองด้วยนะครับ แล้วก็เลขธูปในพิธีทางด้านหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมีขันน้ำมนต์แล้วก็เลขธูปในพิธีทางด้านหน้านะครับ แล้วก็วันนี้พิเศษนะครับ เชฟจะจุดเสี่ยงทายเองด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับในช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เชฟก็จะปล่อยให้ภาพบรรยายไปนะครับ
หัวตะลากันเขาทางพระคู่ สังสีโค้ง
Maar s'avonds die kon niet meer overeind. Moeten we dragen.
เดี๋ยวตาย คนสิพาน้ำตา
ครับยืนตามจุดนะครับยืนได้จุดได้ที่นะหันหน้าใบสีก็สู่ตัวเรานะ หันหน้าใบสีก็หาตัวเรา ครับหันเสร็จแล้วท่านปัจจัยใส่ใบสีนะปัจจัยใส่ใบสีท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับ เราจะได้อธิษฐานขอนะครับเราจะได้ขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนนะ เราจะได้อธิษฐานขอ ครับถ้าท่านไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมามือ10 นิ้ว เราอธิษฐานขอก็ได้นะครับ มือสามจบดังๆพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุกายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวีโปเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวีโปเชมิตาติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวีโปเชมิ อุยังมหานาโค อิทธิมันติ สุติมันโต อิมิเชกาเลนะ มหานาคา โปเชมิสาธุพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ส พระภูมิเจ้าที่ลูกหลานได้น้อมนำเครื่องสักการะมีดอกไม้ธูปเทียน บายสี มาคูบุรี พวงมาลัยปัจจัย ขอน้อมถวายขอท่านจง รับแล้วได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลานประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจ อาชีพโชคลาภวาสนา ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรือง ตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เอาก็วางก็ถวายด้วยครับหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยใบสีได้เอาก็วางก็ถวายได้ท่านจะร่วมทำบุญ
ไปก่อนได้เลยแล้ว
ตรงจุดเลย นั้นทางเดินคน
แต่บ่ติดกันเฮาบ่เป็นหยังดอกมันมาเป็นโควิด ได้ ข้ามกาวอูซ่า
ครับชุดต่อไปครับขยับเข้ามายืนตามจุดนะครับเนาะ ครับยืนตามจุดยืนได้จุดได้ที่ครับจะแนะนำด้วยจุดนี้เป็นจุดขอพรจากปู่ย่า ขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอนาทีการงานขอแก้บนขอบุญนะ เราจะได้อธิษฐานขอ ครับก่อนจะขอให้ท่านปัจจัยใส่ใบสีได้ อธิษฐานขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอนาทีการงานขอแก้ บุญขอบุญนะ เราจะได้อธิษฐานขอ ก็ถ้าไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมามือ10 นิ้ว เราอธิษฐานขอก็ได้นะครับเนอะ เอามือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอขอโชคขอลาภขอบุญมาจามาขอหน้าที่การงานขอเกียรติบุญขอบุญเนอะมือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอ
พามาหาอยู่จ้ะเพิ่นทักกันเพิ่นหลงกันแม่เนาะอะไรนะเจ
ข้าวหลามลืมผัวเลยบ่ โอ้ยบ่อยากกินดอกสัญญาณลืมผัว ข้าวหลามลืมผัวอยู่
ไป 3-4 เทื่อบ่ได้กิน
นั่นละดีแล้ว
มันคือผักอันลืมผัวบ้านเฮาบ่
อยากก็พ่อกับกินอย่างนี้เศร้า
สาธุ
พามาหาอีกว่ะเพิ่นหักกันเพิ่นหลงกันแม่เนาะอะไรนะเจ
ข้าวหลามลืมผัวเลยบ่ โอ้ยบ่อยากกินดอกสัญญาณลืมผัว ข้าวหลามลืมผัวอยู่ไป
ไป 3-4เทื่อบ่ได้กิน
นั่นละดีแล้ว
เอาละครับเชฟก็ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ เพราะว่าทำพิธีเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาไปดูเลขธูปที่ ประรำพิธีด้านหน้านะครับ แล้วก็เลขขันน้ำมนต์ นะครับ แล้วก็เชฟก็จะไปจุดเลขธูปเองด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็รอรับชมให้จบด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูขันน้ำมนต์กันก่อนนะครับ ขันน้ำมนต์ในพิธีด้านหน้าสำหรับ ตัวเลขนะครับโอ้ก็ค่อนข้างชัดอยู่แล้วก็สวยอยู่นะครับ ลองดูนะครับใครเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ สำหรับเชฟเองก็อาจจะมองว่ามีเลข7เนี่ยชัดนะครับ เลข7จะเป็นเลข0หรือเปล่านะครับอีกชุดหนึ่งอาจจะ คล้ายๆเลข3เหมือนกันนะครับคล้ายๆเลข3แต่ก็คล้ายๆเลข1คล้ายๆเลข1 19อะไรอย่างนี้นะครับ19 190 790อะไรเงี้ยก็คล้ายๆอยู่นะครับ71อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาลองดูนะครับใครเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ เพราะว่า เรื่องราวของขันน้ำมนต์นะครับก็แล้วแต่ มุมมองนะครับ ส่วนเลขธูปในพิธีประรำพิธีด้านหน้านะครับก็จะเป็นเลขธูป436 634 439อะไรอย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับตรงนี้436 439นะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ เลขธูปที่เชฟจุดนะครับเดี๋ยวเชฟจะพาไปจุดเลขธูปนะครับด้านหน้านะครับ เอาละครับเดี๋ยวเชฟจะพาเข้าไปจุดเลขธูปบริเวณนี้นะครับด้านในนะครับ จะมีองค์ รูปปั้นนะครับของ รูปปั้นจำลองขององค์พ่อปู่ศรีสุโธอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในแล้วก็ไปจุดเลขธูปนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นองค์พ่อปู่ศรีสุโธองค์จำลองนะครับ ปั้นด้วยสำริดนะครับ เอาละครับเชฟจะจุดเลขธูปเสี่ยงทายเอาไว้นะครับ เป็น3ตัวบน2ตัวล่างนะครับ3ตัวบนนะครับเชฟให้เป็นด้านขวามือนะครับเพราะว่าช่วงนี้ด้านขวามือมักจะออก3ตัวบ่อยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือเชฟก็จะลุ้นเป็น2ตัวล่างนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าเลขธูป ที่เสี่ยงทาย นะครับจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยว ลุ้นเลข ปิงปองด้วยนะครับเชฟเหลือบมาเห็นลูกปิงปองอยู่นะครับก็ น่าจะมีตัวเลขอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เอาละครับก็ นะครับลูกที่1นะครับ เป็นเลข อะไร8หรือ3เนาะ ก็ค่อนข้างเก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับตรงนี้ เพราะอ้าวร่วงมาแล้ว นะครับเอา2ลูกนี้แล้วกันเนาะ นะครับเดี๋ยวเอา2ลูกนี้นะครับ เลขอะไรเอ่ย โอ้มองยากนะครับค่อนข้างจาง เหมือนเป็นเลข8หรือเปล่าเลข8หรือเลข9คล้ายๆเลข8นะครับ นะครับ83คล้ายๆ83นะครับ เอาละครับเดี๋ยวก็ดูเลขธูปกันให้จบนะครับดูเลขธูปกันให้จบไปเลยนะครับตรงนี้ ก็จะสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอบคุณทุกๆแรงใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สุดท้ายนี้เชฟก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาละครับเลขธูปมาครบแล้วนะครับ ฝั่งที่ เชฟตั้งใจให้เป็น3ตัวบนนะครับคือ250 052นะครับ แล้วก็ ฝั่งที่ให้เป็น2ตัวล่างนะครับก็จะเป็น749 749หรือ740นะครับ แต่มองคล้ายๆ749เหมือนกันนะครับ